ครับในส่วนของ ผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับ แล้วก็สิ้นสภาพความเป็นผู้ประกันตน มีความประสงค์ที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 โดยสมัครใจ ก็สามารถยื่นใบสมัครได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ เนื่องจากว่าขณะนี้ได้มีการขยายระยะเวลา การสิ้นสภาพของผู้ประกันตนตั้งแต่ 1 มกราคม 2563 นะครับ จนถึง วันที่ 1 มิถุนายน 2564 ก็สามารถมายื่นสมัครได้ ก็โดยจ่ายเงินสมทบเดือนละ 432 บาท ส่วนสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับก็มี 6 กรณี ตัดกรณีว่างงานออกไปเท่านั้นเอง ในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด ในงวดนี้ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้มีประกาศของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อฉบับที่ 131 ได้ปิดกิจการของประเภทผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวด ในส่วนของผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบในช่วงนี้นะครับ แต่ยังไม่ได้ออกจากงานแต่โดนปิดกิจการไปก็สามารถที่จะไปยื่นเรื่องขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานโควิด โดยสำนักงานประกันสังคมจะจ่ายให้ครั้งละไม่เกิน 90 วันร้อยละ 50 ของค่าจ้าง เป็นระยะเวลา 90 วันครับผม